สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด อันนี้คือทิศตะวันตกค่ะ ต้นมันเล็ก เห็นไหมคะ ต้นมันเล็กแต่ก็มีลูกทุกต้นเลย เนี่ยถ้ามันโตเท่ากับทางทิศทิศเหนือตรงโน้นนะคะ ทิศเหนือโน้นทิศเหนือ ตรงโน้นอะตรงโน้นอะถ้ามันต้นใหญ่แบบ ตรงนี้นะคะ เราก็คงจะได้ราคาดีกว่านี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆ แต่ก็ออกลูกทุกต้น เนี่ยค่ะ ต้นเล็กไป ต้นเล็ก เนี่ยต้นเล็กเล็ก เนี่ยต้นเล็กค่ะ ต้นเล็กแต่ก็มีลูกทุกต้น อันนี้ก็น่าจะประมาณสักสองโลได้มั้ง นี่ค่ะ นี่ทิศตะวันตก นี่ข้างหลังห้องครัว เนี่ยค่ะ ก็ออกลูกทุกต้นนะคะ เก้าสิบสองต้นไม่ออกก็น่าจะสักสองต้น สามต้น เนี่ยต้นเล็ก เนี่ยค่ะ ต้นเล็กไม่ใหญ่ ต้นหนึ่งก็ประมาณ สามสี่โลอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือคืออินทผลัมออกตามธรรมชาติเลย ปีนี้ปีที่สองแล้วที่ออก ก็ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำเยอะเห็นไหมคะ ดูดิ น้ำซึมมาจากนาชาวบ้าน นาของฝรั่ง เนี่ยอินทผลัม ไม่สวยเลย ลูกไม่สวยเลย ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า เนี่ยอย่างต้นนี้ก็ไม่ติด นี่คือด้านหลัง ข้างหลังก็ติดแต่ไม่เยอะอะค่ะ เนี่ย เนี่ยติดแต่ไม่เยอะ <laughs>